สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชมกล้วยบัวสวรรค์เนาะท่านผู้ชมเนาะ เบิ่งนู้นนี่ ออกเป็นสีชมพู สีแดง สีเหลือง อ่าถ้ามอง ด้านนี้ เอาเป็นสีสีแดงเนาะ แดงชมพูเห็นบ่นี่กลีบ เหมือนต้นบัวเวลาที่ กลีบของเขาออกตัวนี้คือกันนี่ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นบ่ เหมือนต้น บัวสวรรค์ดอกบัวเนาะเออ บ่คือต้นกล้วยเลยเนี่ยอันนี้ แทงขึ้นมาใหม่นะผู้ชมมีอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าตัวนี้กำลังมีดอกเนาะ หก เจ็ดตัวนี้ก็กำลังมีดอกเช่นเดียวกัน เห็นบ่ คุณตาวิถีไทย กล้วยบัวสวรรค์นี่มีคุณสมบัติอะไรบ้าง กล้วยบัวสวรรค์ คุณสมบัติประการแรกก็คือเป็นกล้วยมงคล อืมที่คุณตาวิถีไทยทราบมานะ ปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่น เป็นมงคลเมตตามหานิยม เพราะสีเหลืองนี่สีแห่งธรรมะสีแห่งความอ่อนนุ่มสีแห่งความอ่อนโยน เนาะท่านผู้ชม สีแดงเป็นสีแห่งความ รักสีแห่งความเข้มข้นนะ บวกกันและก็มาอีกใบเป็นสีเขียว สีธรรมชาติเบิ่งหนูขักขนาดท่านผู้ชมเอ่ยพร้อม เพรียกพร้อม ประการที่สองเป็นไม้ฟอกอากาศต้นกล้วยเนี่ย เออก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่ง ที่คลายออกซิเจนในเวลากลางวันซึ่ง เป็นก๊าซที่ร่างกายเราต้องการเนาะ คลายออกซิเจนออก ทำให้ร่างกายของเราที่เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นกล้วย ในตอนกลางวันนี่มันรู้สึกเย็น เย็น มีแหงเพราะมีออกซิเจนนะ ตลบอบอวนอยู่บริเวณแถวต้นกล้วยนี้นะอืมประการที่สาม เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู ยกเอาต้นกล้วยบัวสวรรค์อันนี้เข้ามาบสั้นก็ถ่ายรูปนะ ครูสิถ่ายรูปและก็บอกลูกๆนักเรียนว่าวันนี้ ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นกล้วยบัวสวรรค์เด้อว่าซั่นเออป้าที่โท อ่านักเรียนนี่มักขนาด ชั่วโมงศิลปะศึกษานี่สิบขาดเพราะว่าอย่าง เป็นวิชาที่ชอบ คุณครูสิเอาต้นไม้นั่นต้นไม้นี่มาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีเนาะ โอ้มันได้ฝึก ฝึกสมอง มีความสุขในการที่เรียนนี่เด็กน้อยก็มักนะถ้ามีความสุขถ้ามีแบบ เอ่อพวกตักตรรกศาสตร์อืมพวกอย่างต่างๆนี่นักเรียนสิปวดหัวเนาะเออก็เลยเอา มักวิชานี่ และในระดับมหาลัย อาจารย์ ก็มอบหมายให้นิสิตนักศึกษานี่ไปหาข้อมูลมาพวกเธอไปหาข้อมูล ต้นกล้วยบัวสวรรค์มานะแล้วก็มา present หน้าห้อง เฮ็ดเป็นรายงานทำเป็นรูปเล่ม เวลาที่ใครอยากได้ข้อมูลกะ พวกเธอก็โหลดข้อมูลลงในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ในอ่า ใน Google นะ ใน Facebook ใน Instagram ในเพจ ใน TikTok ใน ไลน์ เนาะในเว็บไซต์เวลาที่เขาอยากคุณจัก ก็บ่จำเป็นต้องไปหาข้อมูลในห้องสมุดอีกเพราะมันอันตรายมันมีโควิดนะ ใครที่หาข้อมูลได้ละเอียดที่สุดก็สิได้คะแนนหลายอย่างเช่นว่า ประวัติความเป็นมา ทำไมถึงเรียกกล้วยบัวสวรรค์ต้นกล้วยบัวสวรรค์นี่แท้จริงแล้วเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศใดเนาะของประเทศไทยเราหรือไม่หรือเป็นของต่างประเทศเนาะอืมไปหาข้อมูลมาพวกเธอว่าซั่น <laughs> เออ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจ คุณตาวิถีไทย ต้นไม้อันนี้มันขายได้อยู่บ่ ต้นกล้วยบัวสวรรค์นี่คุณตาวิถีไทยก็บอกว่า เห็นอยู่ในเน็ตเขาขายอยู่ได้เนาะอยู่ในเน็ต เขาโพสต์ลงไปในเน็ตแล้วก็บอกว่าใครต้องการกล้วยบัวสวรรค์บอกมาแจ้งมานี่ขายเป็นเง่าขายเป็นเง่านะเขาก็สิขุดเอานี่ ขุดเอาต้นของเขาที่ที่มีเกิดเกิดอยู่แบบเกิดต้นใหม่แบบนี้นี่ขุดเอามา นี่ก็มีสองต้นแซมขึ้นมาแบบนี้นี่เห็นบอกทั้งหลังต้นนึงอันนี้ต้นนึงนี่ ขุดเอาไป หรือไม่ก็โพสต์ลงในเน็ต ใครต้องการกล้วยบัวสวรรค์นะก็ ลงราคาลงไปอืมเห็นบอกเป็นต้นไม้เศรษฐกิจนะท่านผู้ชมขายได้วันเถาะไปเป็นราคาเป็นราคาเป็นราคา เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ โฆษกพิธีกรประกาศ ทางมักอโลนะฮัลโหล test ฮัลโหล test ส่วนว่า แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับหลังจากที่ท่านรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอเชิญท่านหยิบต้นกล้วยบัวสวรรค์คนละหนึ่งต้น ไปเป็นกระอ่าเป็นกระเช้าของชำร่วยครับว่าท่านอ่าเป็นต้นไม้มงคลปาทิโท ยายท่านนั้นเพิ่นบอกว่าตั้งแต่ยายไป งานบุญงานหยังก็ตามงานดองงานหยังก็ตามนะ บ่เคยมีจักเทื่อ อืมคือกินข้าวแล้วก็เมื่อมีเจ้าภาพ นี่งานนี้แหละที่บอกว่าหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วเนี่ยให้หยิบต้นไม้คนละต้น มื้อนี้เพิ่นมีต้นกล้วยบัวสวรรค์มอบให้นะ ยายอยากปลูกเหิงแหละเห็นแต่ในโทรทัศน์ทีวีเห็นแต่ในเว็บไซต์นะ ต้นไม้อื่นๆมีไหมมีนะมีแต่ว่าพระเอกของเรื่องของเจ้าภาพเพิ่นเอามาหลายกว่าหมู่ก็คือต้นกล้วยบัวสวรรค์ ซึ่งเป็นไม้มงคลมอบให้กับแขก ถือเป็นคำขอบคุณมาสั่นป้าที่โทเอ้า บริษัทห้างร้านสปาบ้านพักโฮมสเตย์เรียกบ้านสวนรีสอร์ทเอาไปปลูกได้ไหมคุณตาวิถีไทยปลูกได้นะ ปลูกได้โดยเฉพาะบ้านพักโฮมสเตย์นี่หรือสปานี่สามารถเอาไปปลูกไว้ในสวนจัดสวน เวลาที่ลูกค้ามาใช้บริการนะมามาเล่นมาเดินเล่นอยู่ในสวนย่อมสวนอย่างเห็นต้นกล้วยบัวสวรรค์กำลังผลิดอกออกปีนี่เออมันรู้สึกสดชื่นมีแหงทำให้ แขกที่มาใช้บริการมาพัก บ้านพักโฮมสเตย์มาใช้สปานี่มีความประทับใจ และอยากจะมาอีกเบิ่งหนู ท่านผู้ชมเออโอ้ ไปซื้อตำบักหุ่งร้านนะ กล้วยบัวสวรรค์ของยายเราแทงช่อดอกช่อปีออกมางามขนาดว่าซั่นเออ บ่เชื่อไปเบิ่งเด้อว่าซั่นเวลาไปซื้อตำบักหุ่งเฮือนลาวนะเห็นบ่ ร้านอะไรต่างๆก็สามารถเอามาปลูกได้ท่านผู้ชม เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือกล้วยบัวสวรรค์กล้วยมงคล กล้วย แห่งการเรียนรู้กล้วยเศรษฐกิจ และ กล้วยแห่งการขอบคุณครับท่านผู้ชม